ดูพี่น้อง พี่จะเอาปลาตัวใหญ่ขึ้นมาให้ดู
เดี๋ยวหางไปหน่อย
อืมเป็นไงเอาอีกแล้วครับท่านเอาอีกแล้วครับดูคันดูคันเป็นไง
ไม่อยู่
เป็นไง โอ้โหอยาก ไม่อยากพูดว่ะ ดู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 วิ่งแขไปเลยมันแล้ว คัน หนักดูนะ หนักอยู่วะ อุ้ยเหี้ยปลากินหลังนี่ เฮ้ย
ปลากินหลัง
ไอ้เหี้ย
ปลากินหลังไอ้
ปลากินข้างหลังอีกแล้ว
ปลาประเทศอะไร
กูบอกแล้วมันกินนมแม่มาแล้ววิ่งผ่านเบ็ด
ปลากินข้างหลัง ดูดิเหี้ยปากมีไม่กินกินข้างหลัง ตายแล้ว
สองตัวแล้ว